มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ จัดโครงการเดินเท้าร้อยใจเทิดพระเกียรติ จากนโยบายของกองทัพบกและกองทัพภาคที่สอง ให้หน่วยงานต่างๆในกองทัพบกให้ความสำคัญต่อการพัฒนาขีดความสามารถในการเคลื่อนย้ายด้วยเท้า ซึ่งเป็นการฝึกให้กำลังพลมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง เพื่อรองรับการปฏิบัติการทหารได้ตลอดเวลามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ จึงได้กำหนดรูปแบบแนวทางการปฏิบัติการพัฒนาขีดความสามารถการเคลื่อนย้ายด้วยเท้า โดยปฏิบัติในลักษณะร่วมคิดร่วมทำ สร้างความเป็นมิตร โดยมุ่งเน้นประโยชน์ต่อกำลังและประโยชน์ในพื้นที่เป็นหลัก ในการที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้าน วัด โรงเรียน โดยใช้ศักยภาพของหน่วยรองและหน่วยอื่นๆในพื้นที่ในรูปแบบบูรณาการ ซึ่งโครงการเดินเท้าร้อยใจเทิดพระเกียรติมีกิจกรรมการดำเนินโครงการประกอบด้วย การฝึกเดินทางไกล พัฒนาวัด ทอดผ้าป่า พัฒนาโรงเรียน มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียน การมอบถุงยังชีพให้กับทหารกองหนุน การจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่บริการประชาชน และซ่อมแซมบ้านให้กับพลทหาร โดยมีพลตรีสิทธิ จันทร์สมบูรณ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ